ใส่ไปได้เล่าหุ่นดิ
ไหลไหล
เอาไผเล่นเป็นเตรียมจดนะครับเด้อ
ก็เป็นดอกเล้าฮานอยมือเจ้าแบบไหนบุ ตะเลงไงก็บ่มีทุนซื้อไว้แล้ว
อาจารย์ก็ใบให้แล้วนะครับเป็นสามหกศูนย์ครับสามหก
ช่วงนี้ครับ
ไหลมาหลายรอบ
มาเรื่อย
มันอาจจะรู้เวลาเนาะ
เราลงไปถามอาจารย์ทองคำเด้อนี่เด้อเนี่ยเราเก่งเล่าเนี่ย เล่าผมใหม่นึงนะครับเด้อ
วิ่งรูดหนึ่งนะครับ ยังสมมติประกาศเยอะครับเด้อ
เจ้าผมมาหน่อยผมมาเป็นไป
ก็เอาดอกเล่าเขาว่าเอาเขาเห็นเขาว่าเอา
เอาหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะครับเด้อเม็ดเดียว
เออเอาเดียวรถ
เดียวแปด
เอาเดียวเลยห้อง
เจ็ด
มืออื่นนี่
เจ็ดแปดแล้วก็มีหนึ่งศูนย์
ลำเลย
อ่ะฟังใหม่เนาะลาวหลุดหนึ่งมีหนึ่งแปดมีหนึ่งเจ็ดมีเจ็ดแปดแล้วก็มีหนึ่งศูนย์ สามตัวมีหนึ่งแปดเจ็ดกับหนึ่งแปดศูนย์นะครับเด้อมีเท่านั้นละ
บ้านยุคไก่วะทั้งนั้น
ไม่อยู่กับเราตั้งแพ้ปัจจัยแถว
ไทย
คุณ
โคราชสวัสดีครับ
คุณลั่งกับข้ามมามือนี่บ้านตะคุณลั่งเลยเนี่ยเลยมาหันน่ะ
มีมีไผถามอย่างมาเนาะ
เสียควันลงวันในตัวที่ผม
แต่โมมี่ก็ที่เปิดโชคให้ เปิดโชค
ให้เปิดโลกให้
เปิดโชคเดี๋ยวจะพาไหว้ปูก่อนเปิดโชคเสียนห้อยางวนไผถ่ายรูปจะมาตั้งแถวถ่ายรูปอีกรอบนะครับเนาะมื้อนี้ก็คนมาหลายบันไดก็สบายเลย ครับเดี๋ยวจะเคาะให้เดี๋ยวสิตรวจ
เนี่ยปวดหลายปวดหลายปวดหลาย ปวดหลายปวด
ผู้ใดอยากเห็นหวยแล้วเนี่ยเขาไปเบิ้งน้ำอาจารย์ทองคำเนี่ยเสิร์ชในเฟซอ่ะทองคำคำใบเราเราเราอยู่ฟังคุณ
เนาะ
เราจะแม่นกว่า
ปวด
เราจะอยู่ฟังเล่าเราเป็นคนฟังคุณ
ขาหลาย
ของฟ้าก็เลยมาคือเก่า ไม่กี่ว่าหูพ่อ
ปวดขาหลายปวดขาหลาย
อ่ะอันมาที่หลังกะ งวดนี้กะคือเก่าแล้วครับเด้อซื้อหยังก็ได้ให้มีศูนย์ห้าแสนเปอร์เซ็นต์พอเด้อ บ่เอาล้านเด้อเอาล้านเด้อ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มาถึง ย้ำตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยหน่อยครับ
สิบหกพฤศจิกาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์นะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าหวยมีเข้ามีหลุดนะครับเนาะเป็นแค่แนวทางแค่นั้น ก็ศูนย์ห้าแสนเปอร์เซ็นต์ครับล้านเปอร์เซ็นต์จื้อแล้วนะครับ ก็มีศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด สี่เจ็ด แล้วก็ศูนย์แปดครับเม็ดเดียวงวดนี้จะเป็นศูนย์สี่สี่ศูนย์ครับส่วนสามตัวมีศูนย์สี่เจ็ดกับศูนย์สี่แปดส่วนศูนย์เจ็ดแปดใครอยากติดไว้สักนิดหนึ่งก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมันย้อนหลังเราอ่าส่วนเลขทูปปู่มาไหมนะครับเนาะเลขทูปปู่นี่เด้อ
สาม หก
อ่า
ศูนย์
นะครับเลขธูปปู่นะอันเนี้ยใครจะเราจะให้ไปอย่างนี้อยู่แล้วนะใครชอบธูปปู่ก็เอาธูปปู่นะครับแต่ว่ามีตัวนี้เข้ามานำเนี่ย
ครับ
แปลว่าปู่อาจจะย่ำว่าไม่
ห้าแสนนะครับอาจารย์
ครับ
ศูนย์มาแน่ใช่ไหมอาจารย์
ศูนย์ก็บอกกล้าบอกครับบันไดส่วน งวดก่อนศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์เหมือนละ พอเลขออกแล้วไปเบิ่งคลิปเจ้าของว่าอยากอายเนี่ยเนาะ
เขาบ่ต้องเอาตัวอื่นเขาเอานี่ล่ะ
จะบอกอีหยังพอใหญ่นั่นมาเม่นเลยศูนย์พ่ออังบอกเลยไหม
เออ
โอ้ยครับ
ห่วยกันถ้าสิไปบ้านให้น้ำคนนี่เด้อไปฮอดกุลังนี่
แต่ว่ากะมันเข้ามาแปดงวดเนาะงวดเมื่อกี้เป็นงวดที่เก่าผมก็เลยมั่นใจแล้วเฮ้ยกูกับคักคือกันแล้ววะ
ที่ไปบ้านไผบ่ยากเด้
ล้านเปอร์เซ็นต์ก็น่างวดนี่เรียบร้อยเลย
อืม
เปิดเฟซมาได้อยู่สามมือเขาด่าตั้งแต่มือแรกฮอนมือสุดท้ายนะครับมือนี้ก็ยังด่าอยู่เด้ยังนำมาด่าอยู่มึงยังไม่หยุดบอกอีกบ่
กุลังก็ไปหากับส่งของมันต้นไหม
นะครับก็คือว่าแหละตั้งงวดนี้ เป็นการคัดคน กูจะให้แค่คนที่ศรัทธาคือยังสี่แหละเข้ามาถือเลขเข้ามาคือเก่าเพราะเข้ากันนับถือเข้ากับมีความ
บ่ถือกับมาคือเก่า
ครับ กูได้คัดออกแล้วงวดเมื่อกี้เขาจะเห็นเองเลขบ่เขาเขาจะเห็นเลยเห็นบ่หัวตาผมเต็มอยู่อาจารย์น็อตอู้ขี่หูดักนี่เออนั่นคือปูบ่ให้คนยังสั่นปูจะให้แค่คนที่ศรัทธาแต่เฮามาอยู่กับขอให้มีโชคมีลาภถึงรางวัลที่หนึ่งนะครับเด้อ
มาทุกงวดระบาดเนี่ย มาทุกงวดเลยระบาดเนี่ย อ่า
บ่ถึงงวดนี้ถึงงวดไหนเนาะเฮาเนาะ
คือคือเขาคือเขา วาสนาเขาอ่ะ
ผมว่าดีว่าดีออกแปดศูนย์สี่สี่ไอ้แปดสี่ศูนย์หมดแล้ว
เฮ้ย
ผมมักตัวนี้นะไม่ยังดอกลอตเตอรี่ผมก็มีแต่ตัวนี้
เอาไว้นะ เก็บไว้เก็บไว้
รางวัลที่หนึ่งพร้อมหมดแล้วนี่